จิ๊บทำอะไรดีคะ
พี่เอาชามะนาวค่ะชามะนาวเย็นค่ะ
ของน้องอาลาเต้เย็นค่ะ
เป็นไงบุ้งชีวิต
ไม่ดีเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
วุ่นวายมากเลยค่ะ หลายอย่างแบบ
เหรอ
ทำไมมันต้องมาพร้อมๆกันหนูนี่คิดอะไรไม่ทันแล้วก็แบบ เบื่อมาก
ธรรมดาโลกธรรมดาโลก
ธรรมดาโลกเลยเหรอคะ
อ่ะชามะนาวได้แล้วขอบคุณค่ะ
โลกเรามันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะขอบคุณค่ะ
อาบุ้ง ขอบคุณนะคะเฮ้ยเดี๋ยวพาไปที่หนึ่งรับรองสบายใจ
ที่ลากหนูมา จะพาหนูไปไหนคะ
สุดยอด ต้องสุดยอดไม่บอก
มันดีจริงๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
หายเลย
ชัวร์
วันนี้พี่จิ๊บนี้ยังไงพาน้องเข้าวัดคะเนี่ย
โอ้ก็เห็นบุ้งบ่นอยู่ไงว่าชีวิตมันดูเศร้าๆดูสับสนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้วุ่นวายในชีวิตนิดนึงค่ะพี่จิ๊บ
เออ ก็วัดนี่จริงๆเนี่ยเป็นทุนทางสังคมของบ้านเรานะก็คือ คนที่มีจิตศรัทธาครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะพระอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยท่านก็ได้สร้างสถานที่สงบให้กับคนไทยได้มาพักผ่อนจิตใจเนาะถ้าบางครั้งเรายุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่มันเป็นทางโลกมากนะเมืองไทยเรามีของดีๆไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็เดินเข้าวัดมาอันนี้ก็อาจจะทำให้บุ้งรู้สึกแบบจิตใจสงบขึ้นในแง่ของสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รอบตัวเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่พอมาเราก็รู้สึกว่ามันร่มเย็น
ใช่
ใจเราได้หยุดพักบ้าง
ใช่ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
หลักการจริงๆเราก็ต้องปฏิบัติก็เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันเนี่ยเอาแค่ง่ายๆที่ครูบาอาจารย์ของเราสร้างไว้เนี่ย
ค่ะ
สถานที่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะมีต้นไม้เยอะแยะนะคะเราก็แบบเข้ามาเราก็จะรู้สึกดีใช่ไหมดีกว่าที่เราจะไปแบบกุ้มใจหรือว่าเวลาบุ้งบ่น กุ้มใจอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปเทคไปผับอะไรเงี้ยมันก็จะคนละบรรยากาศเนาะมัน
อืม ค่ะ
ก็จะสุขแค่ช่วงนั้นไงแต่ถ้าเรามาที่เนี่ยเราก็จะได้ทบทวนตัวเองในความสงบเราก็ได้ทบทวนตัวเองสุดท้ายเนี่ยเราก็อาจจะค้นพบตัวเองตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าในทางเศรษฐศาสตร์เราก็คุยกันว่าความสุขในแง่มุมของทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเป็นความสุขที่ต้องตั้งเป้าหมายมีคุณค่าที่ชัดเจนแล้วก็เดินทางไปให้ถึงจุดหมายในช่วงนั้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่
อืม ค่ะ
เราเวลาเราเดินทางไปเนี่ยมันก็มีปัญหาอุปสรรคแถมคุณค่าที่เราจะต้องมีอยู่ในใจเราเพื่อให้เราเกิดความสุขจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมและในทางเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่า
อืม
งั้นก็เราก็พยายามพูดคุยถึงในเรื่องของตั้งเป้าคุณค่าจัดสรรทรัพยากรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
เพื่อใช้ในการบริโภคและก็สนองความต้องการที่มีอยู่อย่างไม่จำกัดของมนุษย์จะได้มีความสุขอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมุมมองทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ให้ข้อคิดในเรื่องของความต้องการที่มีไม่จำกัดเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเราจะควบคุมความต้องการเรายังไงดีนะให้มันรู้สึกว่า ถ้ามันมีมากเกินไปบุ้งจะทุกข์ไหมล่ะ
อืม
เนาะถ้าต้องการเยอะๆอ่ะมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดี
ก็มากไปก็ไม่ดี ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ก็จะต้องเป็นเรื่องแนวหลักคิดคุณค่าหนึ่งที่คนไทยก็ต้องมีก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ยินบ่อยมาก
เนี่ยอันนี้เราก็ค่อยมาพูดคุยกันทีหลังแต่ประเด็นที่พี่พาบุ้งมาเนี่ยคือพี่มองว่าคนไทยเนี่ยน่าจะได้สัมผัสคุณค่าที่บ้านเมืองเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ซึ่งบุ้งคิดว่าไม่น่าไกลจากบ้านของทุกๆคนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่แห่งหนตำบลไหน
ใช่ ใช่
วัดก็จะคู่กับชุมชนตลอด
ใช่ใช่เราสังเกตนะต้นทุนของเราเรื่องนี้ดีมากที่อื่นจะไม่มีต้องเดินทางไปไกลใช่ไหมคะของเราเนี่ยเข้าได้ตลอดเวลาเลยแต่เราก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติที่แบบถูกต้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเวลาผ่านไปก็อาจจะมีความเข้าใจในเชิงคุณค่าของพระพุทธศาสนาที่แตกต่างไปแต่สุดท้ายคุณค่าหลักจริงๆที่ดีนะคือการฝึกสติ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
บ้านเมืองที่ทางตะวันตกเขาจะเรียกว่าเป็นการฝึก mindfulness mindfulness ก็คือการฝึกสติ
ค่ะ
การฝึกสติเนี่ยก็คือ เขาเรียกยังไงให้รู้ปัจจุบันขณะบุ้ง พอรู้ปัจจุบันขณะแล้วมันก็จะไม่ค่อยทุกข์อะค่ะแต่มันต้องฝึก
อืม ค่ะ
แต่ที่เราเห็นโดยทั่วไปเนี่ย เวลาเราฝึกเนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่าสมาธิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมาธิก็จะต้องนั่งเป็นรูปแบบ ใช่ไหมคะซึ่งในถ้าเราฝึกได้จริงๆเนี่ยเราก็ระหว่างสมาธิกับสติเนี่ยถ้าในชีวิตประจำวันสำหรับคนรุ่นใหม่เนี่ยหรือทางตะวันตกเนี่ยพอเขาฝึกไปแล้วเขารู้สึกว่าฝึกสติเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันมี ประสบผลสำเร็จมากกว่ามันรู้สึกดีกว่าเพราะว่ามันได้ใช้ชีวิตแล้วมันก็ได้มีความรู้สึก
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ได้งานด้วยแล้วก็ได้สภาวะของสติสมาธิด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาจะไม่รู้คำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ของพุทธเรานะคะ
อือฮึ อืม ค่ะ
เขาก็จะแค่รู้สึกว่าฝึกปัจจุบันขณะมันจะเป็นยังไงอันนี้คุณค่าเหล่านี้ถ้าเราฝึกในทางเศรษฐศาสตร์เราเน้นอยู่แล้วว่าเรามีทรัพยากรจำกัด ถ้าเราได้ทำมันแล้วเกิดผลตัวทวีคูณให้เกิดประโยชน์มันจะโอเคมากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการฝึกสติเนี่ย
อืมค่ะ
คือถ้าเรารู้มันแล้วเราทำมันมีคุณค่าอยู่ตัวที่ตรงเนี้ยอุ้ยผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งตัวเราและสังคมมันจะมีคุณค่ามหาศาลมากเลย
อื ม
แต่ทีเนี้ยเราก็อาจจะลืมไปว่าเอ้ยแล้วมันฝึกยังไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งก็เราก็จะต้องมีครูบาอาจารย์คอยสอนสั่ง
ใช่ค่ะ อย่างถ้าเกิดว่าทั่วๆไปเราไม่ได้แบบสนใจมาทางนี้โดยตรงเราก็จะไม่รู้หลักหรือว่าวิธีการ
ใช่ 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 ใช่มันจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นเรื่อง <coughs> เป็นเรื่องยากนะคะสำหรับการทำเพียงแต่ว่ามันจะต้องทดลองไง
ค่ะ อืม
มันจะต้องทดลอง บุ้งเชื่อไหมคะเวลาเราแบบเรามาสถานที่แบบนี้นะคะแล้วถ้าเรามีโอกาสได้ทดลองฝึกเพราะอันนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะแต่ถ้าเราได้มีโอกาสได้ทดลองฝึกเนี่ยมันก็เหมือนกับเราฝึกข้างในใจเราเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่บุ้งจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองเลยว่า
ค่ะ
ความสงบจริงๆเนี่ยมันหาได้แค่อยู่แค่ตัวเราเอง
แสดงว่าพี่จิ๊บต้องผ่านการทดลองนั้นมาแล้ว
ก็พอได้บ้างแต่พอเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็อาจจะหลงลืมมันไปบ้างแล้วเราก็ต้องกลับมาในสถานที่ที่ต้นทุนทางสังคมของเมืองไทยเรามีให้เนาะก็คือสถานที่ที่ดีแบบเนี้ยที่ครูบาอาจารย์เราได้สร้างไว้ให้กับเรา
อืมดีค่ะ อืม ค่ะค่ะ มีอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ
นะจริงๆในทางตะวันตกนะคะบุ้ง เขาก็แบบเขาก็ คือเวลาเขาบริโภคสินค้าและบริการไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เขาสะดวกสบายไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนตะวันตกก็จะคิดว่าเอ้ย เอ๊ะแล้วทำไมยังไม่สุขสักทีทำไมยังมีความต้องการอยู่เรื่อยๆนะ เขาก็เลยเริ่มแสวงหาค่ะพอเขาเริ่มแสวงหาปุ๊บเนี่ยนะคะในหลายมหาวิทยาลัยมากเลยนะก็แสวงหาไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่อินเดียไปอยู่พม่ารวมทั้งมาอยู่เมืองไทยเรา
อืมค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ไปแสวงหาว่าแล้ว คุณค่าจริงๆของคนตะวันตก ทำไมมันไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีความสุขแต่ในขณะที่คนตะวันออกเนี่ยดูเหมือนก็ไม่ค่อยเจริญนะแต่ทำไมชีวิตของคนทางตะวันออกเนี่ยมัน
ค่ะค่ะ
ถึงมีความสุข
ดูสุขกว่า
เขาก็ไปเรียนรู้ปรากฏว่าหลาย professor นักวิชาการหลายคนนะคะก็ไปเรียนรู้เอาตัวเองเข้าไปปฏิบัติในประเทศต่างๆก็ค้นพบว่าอ๋อเนี่ยการฝึกสติในแนวทางเนี้ยจริงๆไม่ได้ต้องแบ่งแยกว่าเป็นพระพุทธศาสนาหรือเป็นอะไรเลยนะคะเป็นใครก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เพียงแต่รู้เรื่องของปัจจุบันขณะ
อ
ฝึกสืติให้เป็นก็มันก็จะค้นพบความสงบข้างในใจของเราได้เองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ม อืมไม่ว่าจะศาสนาไหนก็แล้วแต่
ใช่ ใช่พอเขาไปศึกษากันมาแล้วเนี่ยฝรั่งนี่เขาก็มีเครื่องไม้เครื่องมือดีเนาะเขาก็อยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเวลาเราไปฝึกสตินะคะหรือไปฝึกสมาธิก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีจิตใจสงบขึ้นได้อย่างไร
อืม
มันก็จะมีเครื่องที่บทแรกที่เราเคยคุยกันไว้เครื่องวัดสมองอ่ะ
ค่ะค่ะ วัด
เขาก็เอา พระมาทดลองนะคะพระที่ปฏิบัตินั่งสมาธิอยู่เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เอาท่านมาทดลองแล้ว
เอาเครื่องมาทดสอบ
ก็เอาเครื่องเนี่ย มาทดสอบปรากฏว่า คลื่นของพระที่ปฏิบัติอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะก็จะเป็นคลื่นที่แบบเงียบแบบเขาเรียกเป็นคลื่นแอลฟาเป็นคลื่นที่มีรอบการหมุนที่ต่ำลงจากคลื่นปกติทั่วๆไปของเรา
อืม ก็ดูแบบไม่วุ่นวาย
ของเรานี่จะเป็นเบต้ามากเลยตึ๊ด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 
อ๋อค่ะค่ะใช่ใช่ใช่มันจะนิ่ง
มันก็เลยจะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่แต่ว่า
เป็น อืม
พอวัดด้วยอย่างเงี้ยกับพระที่ปฏิบัติดี
จะนิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่คลื่นก็จะเป็นคลื่นแอลฟามันก็จะทำให้มีแนวโน้มของความสงบทางใจื
อ ม
นะคะความสงบจิตใจซึ่งเราก็มีคิดว่าไอ้ความสงบนี่แหละมันก็จะทำให้เราอ่ะมีความสุขค้นพบความสุขที่เกิดข้างในจริงๆ พอตะวันตกเขามีเครื่องมือยืนยันแบบเนี้ยก็หลายที่ประเทศตะวันตกเวลาไปฝึกแบบที่เราฝึกในตามวัดเนี่ย
ค่ะ
เขาเสียตังค์นะบุ้ง
แล้วหนูเคยได้ยินเหมือนกันค่ะว่าที่อื่นไปต้องเสียเงิน
ใช่เป็นคอร์สเลย ใช่เป็นคอร์สเลยแต่ว่าในขืณะที่เมืองไทยเราบุ้งเสียตังค์ไหมไม่เสียตังค์เช่นอาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ยวัดของหลวงพ่อจรัญน่ะวัดอัมพวันน่ะนะคะดูดิ
อ ม ไม่
เดินแค่เอาหิ้วกระเป๋าเข้าไปอะค่ะ
ไปได้เลย
หิ้วกระเป๋าเข้าไปมีทุกอย่างให้เลยก็ไปฝึกตามที่พระอาจารย์ให้เป็นคอร์สไว้ก็เราก็เห็นคนปฏิบัติเนี่ยคือคนไทยคือคนไทยเนี่ยใช้คุณค่าตัวนี้ให้เป็นมันก็จะค้นพบความสุขที่เป็นความสุขข้างในจิตใจได้เนาะ
อ่า ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ก็คือคนไทยหาได้ง่ายๆไม่ต้องไปเสียเงิน
อืม อ่า ใช่เพียงแต่เราละเลยใช่ใจพร้อมแล้วก็ทดลอง
แค่ใจเราพร้อม
คือไม่ต้องเชื่อก็ได้ก็ต้องทดลองมันต้องมีการทดลองต้องลองดูว่าพอเราได้ฝึกจริงๆแล้วเนี่ยความสงบทางใจเรามีขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะหรือทางสายเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอ่ะ
ค่ะต้องลองดู ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ก็พยายามบอกเรานะว่าคือปกติเศรษฐศาสตร์ก็จะชอบคิดถึงเรื่อง ต้นทุนผลประโยชน์อะไรอย่างนี้เป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ย ก็จะมีแนวคิดทางเศรษฐศาสตร์สายพฤติกรรมก็เป็นเชิงทดลองเหมือนกันนะ Professor Dan Ariely นะคะก็ทดลองขึ้นมาให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของศีลธรรมเนี่ยถ้ามันจะมีแฝงอยู่ในจิตใจของทุกคนอยู่แล้วล่ะ